สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ R15 ตัว 2018 ครับ ตัวนี้เป็นตัวยังไม่ใหม่ล่าสุดครับ ซื้อมาเพิ่งออกมาใหม่ๆ ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับสำหรับท่อแต่งเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังว่ารถวิ่งได้เท่าไหร่ แต่จะขอบอกราคาก่อนนะครับ ดาวมาก็ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ครับ รถคันนี้ของน้องบิ๊กครับ
สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม ครับ ราคาดาว น้องบิ๊กอายุ สิบแปด ส่วนสูงก็ร้อยเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ พอดีเลย พอดีสวยงาม รถคันนี้ก็สองหมื่น สองหมื่นกว่า ราคาดาว สำหรับ ยอดรวมทั้งหมดก็รวมเงินดาวก็ประมาณแสนห้าครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาได้ยังไม่ถึงเดือนครับ ยังใหม่ๆอยู่ ดูที่หน้าจอครับ
ร้อยห้าสิบซีซี
ร้อยห้าสิบห้าซีซี ที่มันขึ้นนะครับ ร้อยห้าสิบห้าซีซี แต่ไม่รู้ยังวิ่งได้เท่าไหร่ครับ ยังไม่ลองอัดดู ส่วนท่อ ท่อนี้น้องบิ๊กแต่งแล้วเรียบร้อยครับ เป็นท่อของ เอส ซี sc project ครับ ตัวนี้ใบใบหนึ่งก็ประมาณ สามพัน กว่าครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานครับ สำหรับอะไรภายนอกก็เดิมๆหมด วิ่งวิ่งแล้วเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบครับผมยังไม่อัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบยังไม่อัดนะครับ เพราะว่ารถใหม่ยังไม่กล้าวิ่งครับ สวยนะครับ สวย สวยงามมากเลยครับ นี่หน้าตาคนขับครับ น้องบิ๊กครับ น้องบิ๊ก ตัวนี้ตัว 2018 ครับ R15 Yamaha R15 เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเลยนะครับ สตาร์ทนะบิ๊ก ฟังเสียงท่อกันชัดๆนะครับ เป็นไงครับ เสียงท่ออาจจะหนวกหูนะครับ นี่แค่ยังไม่ยังเดินเบาอยู่นะครับนี่เป็นไงครับ เสียงท่อครับ พอแล้วครับ แสบหูครับ ท่อเพาะครับของ sc project ครับ มีขายตามร้านสั่งซื้อได้ครับ ท่อสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแต่งอะไรเพิ่มคลิปต่อไปเดี๋ยวผมลงไว้ให้ดูครับ กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ